สวัสดีค่ะ น้ำก็จะมาพูดเรื่องการปั่นจักรยานของน้ำนะคะ เอ่อระยะเวลาที่ปั่นนะคะ ก็ประมาณอยู่ที่ สี่ ปีแล้วที่ปั่นมาไม่ได้ปั่นจริงจังแต่ว่าเป็นการปั่นออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีไปปั่นที่สกายเลนบ้าง แล้วก็แถวบ้านบ้างนะคะ แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือไปปั่นที่ต่างจังหวัดนะคะ เออยกตัวอย่างก่อนอย่างเช่น จังหวัดราชบุรีนะคะ แถวสวนผึ้งเนี่ยจะไปบ่อยมากนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเป็นสถานที่แบบว่ามีเนินจนน้ำได้ฉายาว่าน้ำดาวฮิลมานะคะ แล้วก็ การปั่นที่ราชบุรีครั้งนั้นนะคะ ก็ แทบว่าแทบน็อกค่ะ เออเก็บกิโลได้ประมาณ หกสิบ กว่ากิโล ถือว่าแบบ น็อกเลยก็ได้นะคะ ปวดขามากล้ามาก แต่ว่าก็โอเคค่ะ หลังๆมาก็ไปปั่นแถวสกายเลนเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานที่น้ำใช้ปั่นอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็น้ำก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มปั่นจักรยานนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ให้คำแนะนำน้ำบ้างนะคะ แล้วก็ให้การต้อนรับน้ำเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในกลุ่มปั่นจักรยานนะคะ บ๊ายบาย